ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
การผ่าดูข้างในไดเออร์ของ Benz w202 ครับตัวนี้ C220 เป็น W202 นะครับว่าข้างในมันจะเป็นอย่างไร ตัว C ไลท์มันจะเป็นยังไงบ้างครับ ข้างในเดี๋ยวทำการผ่าก่อน ผ่าแล้วครับผ่าแล้ว โอ้ดำเหมือนกันนะครับ โอ้ดำข้างในดำนะครับดำ โอ้ดำครับดำ ข้างใน ดำ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่าตัวซีไลท์ดำแค่ไหนนะครับ แต่ดูแล้วข้างในนี่ดำมากนะครับ ดำมากข้างในเนี่ย ผ่าไปอีกรอบครับผ่าเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง ดูว่ามันจะเป็นยังไง งานมือเดียวนี่แหละ ดูไส้ไดเออร์เป็นยังไงครับ อยู่ข้างในนี้ ตัวซีไลท์อยู่ข้างในนี้นะครับ ง่ายมาดูก่อน เริ่มแกะมาแล้วครับ มัน ทำมือเดียวนะครับทำมือเดียว แล้วแกะมาอย่างเงี้ยแล้วแกะมาก่อน แล้วแกะมาก่อน ทำมือเดียว จะดูว่ามัน เสียหายแค่ไหนนะครับข้างในแต่ดูข้างในรู้สึกว่าจะดำนะครับดำ ดำนะครับน้ำมันดำ น้ำมันดำนะครับ โอเคนะครับข้างในนี่ดำ เห็นได้ชัดว่าน้ำมันดำนะครับดำ กองสกปรกนะครับ ดำตอนนี้เรากองอยู่นี่ครับ ตัวซีไลท์อยู่ข้างในนี้ ทำมาดีเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ถือว่าดำนะครับดำ แล้วดูว่าตัวซีไลท์เสียหายแค่ไหนนะครับ แต่ดูตัวนี้แล้วดำแน่นอนนะครับ ข้างในนี้ดำ จะถอดซีไลท์ดูมีตัวล็อกข้างในนี่นะครับ ต้องเอาตัวล็อกออกก่อนที่เขี่ยนั่งเขี่ยตั้งนาน เขี่ยมันจะล็อกไส้แล้วออก แต่เราก็ต้องเอาฝาครอบออก นะครับ จะมืดๆหน่อยมันดำก็เขี่ยฝานี่ขึ้นมาแล้ว นะครับ ข้างในก็จะเป็นตัว แผ่นแรกจะเป็นแผ่นตัวกรองนะครับตัวกรองเนี่ย ดำๆแผ่นตัวกรองดำมากเลย แผ่นกรองนี่ดำมากเลยนะครับ หน้าคอมพังนะครับ คันนี้คอมพังนะครับ โอ้โหข้างในนี่ แต่ตัวซีไลท์นี่ดำมากเลย จะเทให้ดูครับดูตัวข้างในก่อน มีคนถ่ายเองนะครับเนี่ย โอ้โหตัวซีไลท์ข้างใน ดำมาก โอ้นี่ไง ตัวนี้คือแผ่นกรองนะครับแผ่นกรอง นี่ก็โหดำมากไดเออร์ก็ดำมากเอ้ยตัวซีไลท์ครับ โอ้โหซีไลท์ดำ ดำเมี่ยมเลย ชื่อ ดำนะครับ ปกติเป็นสีขาวตัวนี้จะเป็นตัวกรองนะครับตัวกรอง กรองสิ่งสกปรกตัวนี้เป็นตัวดูดซับความชื้นนะครับ โอ้ยสกปรกมาก โอ้โหสกปรกมากเลยครับ นี่ก็คือคอมนี้ พังนะครับคอมนี่เปลี่ยนคอมไปใหม่ อยากดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเนี่ยคืออย่างเงี้ยคือทำให้คอมเราพังได้ครับ สาเหตุทำให้คอมเราพังพวกนี้มันตัน พวกนี้มันตันนะครับเนี่ย ดำเมี่ยมเลย ปกติมันจะไม่ดำขนาดนี้ครับมันจะขาว ไดเออร์ เซนไดเออร์คือตัวนี้คือตัวกรองนะครับตัวแผ่นนี้เป็นตัวกรองตัวนี้เป็นตัวดูดซับความชื้นเขาเรียกว่าซีโอไลท์นะครับ ซีโอไลท์ทำหน้าที่ดูดซับความชื้นมันดูดโอ้โหเข้าไปในตัวดำเมี่ยมแล้วมันดำครับตัวนี้ เทมาแล้วดำเมี่ยมเลย เทมาดำอย่างนี้นะอย่างนี้นะทำให้คอมพังครับเนี่ย สาเหตุที่คอมพังเพราะเกิดจากพวกนี้นะครับ คอมหมดแรง เพจอ้าพวกนี้